ตู้ห่าวเอฟเฟกต์ เรืองไกรยื่นป.ป.ช. สอบสส.พรรคเพื่อไทย เรืองไกรได้เผยหนังสือถึงป.ป.ช. ให้ตรวจสอบบัญชีเงินลงทุนของนายศราวุธ เพชรพนมพร ส.ส.อุดรธานี พรรคเพื่อไทย เหตุเมียร่วมหุ้นกับบริษัทตู้ห่าว ได้ยื่นบัญชีเงินลงทุนในบริษัท เอฟเวอร์ยูเนียน จำกัด และนางนุดีพร เพชรพนมพร มูลค่า 7,500,000 บาท โดยถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้เปิดเผยว่าในวันนี้ตนได้ส่งหนังสือถึงสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ป.ช. ทางไปรษณีย์ EMS เพื่อขอให้ตรวจสอบบัญชีเงินลงทุนของนายศราวุธ เพชรพนมพร สส.อุดรธานี พรรคเพื่อไทย กรณีเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2562 ว่าได้ยื่นบัญชีเงินลงทุนในบริษัท เอฟเวอร์ยูเนียน จำกัด ของนางนุดีพร เพชรพนมพร มูลค่า 7,500,000 บาท โดยถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ นายเรืองไกรกล่าวว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องมาจากสำนักข่าวอิศรา ที่นำมาตรวจสอบเปรียบเทียบกับบัญชีทรัพย์สินของนายศราวุธ เพชรพนมพร สส.พรรคเพื่อไทย โดยมีเนื้อหาคำร้องดังนี้ 1 เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 เว็บไซต์สำนักข่าวอิศราในหัวข้อเปิด บอจ. 5 ชื่อเมียศราวุธ เพชรพนมพร สส.อุดร ร่วมหุ้นบริษัทตู้ห่าว แจงไม่เคยรับผลประโยชน์ ลงข่าวไว้ส่วนหนึ่งดังนี้ จากการตรวจสอบพบว่าบริษัทดังกล่าวมีชื่อว่าบริษัท เอฟเวอร์ยูเนียน จำกัด ในบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น บอจ. 5 ที่นำส่งนายทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ณ วันประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2565 มีชื่อนายชัยณัฐ กรชยานันท์ คือผู้ถือหุ้นลำดับที่ 1 จำนวน 800,000 หุ้น นางนุดีพร เพชรพนมพร ที่อยู่เลขที่ 44 หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านเลื่อม อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ถือหุ้นลำดับที่ 2 จำนวน 75,000 หุ้น มีชื่อถือหุ้นตั้งแต่ปี 2557 นางวันธนารี กรชยานันท์ ภรรยาของตู้ห่าว ถือหุ้นลำดับ 3 จำนวน 20,000 หุ้น และนางสาวสุชาดา มาศมิตร ถือหุ้นลำดับ 4 จำนวน 25,000 หุ้น รวมหุ้นทั้งหมด 200,000 หุ้น มูลค่าหุ้นละ 100 บาท นายเรืองไกรกล่าวต่อว่า ข้อ 2 จากข้อเท็จจริงตามข่าวดังกล่าว เมื่อย้อนไปตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของนายศราวุธ เพชรพนมพร ที่ยื่นต่อป.ป.ช. ไว้ กรณีเข้ารับตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2562 ซึ่งแจ้งชื่อคู่สมรสคือนางนุดีพร เพชรพนมพร ในส่วนเงินลงทุนมีการแจ้งไว้เพียง 4 รายการเท่านั้น แต่ไม่ได้มีการแจ้งรายการเงินลงทุนที่บริษัท เอเวอร์ยูเนียน จำกัด ในชื่อของนางนุดีพร เพชรพนมพร ไว้แต่อย่างใด สืบจากข่าวรายงาน